สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะของสัตว์ใช่ไหมคะ ในวันนี้ครูทรายก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สัตว์ในชีวิตประจำวันที่นักเรียนรู้จักเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ แล้วสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็มีอวัยวะที่แตกต่างกัน ซึ่งอวัยวะต่างๆก็จะทำหน้าที่ที่ช่วยให้สัตว์นั้นสามารถดำรงชีวิตได้ ในวันนี้นะคะครูทรายก็มีคำถามที่ชวนให้นักเรียนมาลองตอบร่วมกัน เพื่อเป็นการทบทวนนะคะว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องของอวัยวะของสัตว์ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามถามว่าจากข้อความกระรอกแทะผลไม้อยู่ที่สวนหลังบ้าน ถามว่ากระรอกใช้อวัยวะใดคะ จากกิจกรรมที่กระรอกทำคือกระรอกเขาแทะผลไม้ใช่ไหมคะ การแทะใช้อวัยวะใดคะ ลองคิดสิคะ ตัวเลือกของครูทรายก็มีอันแรกเลยคือฟัน อันที่2คือจมูก ส่วนตัวเลือกที่3ก็คือนิ้วมือ เอ๊ะ การแทะผลไม้เนี่ยใช้อวัยวะใดนะ ติ๊กตอก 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 ตอบได้ไหมคะเด็กๆ เฉลยนะคะ การแทะผลไม้เนี่ยอวัยวะที่ใช้ก็คือ ฟันนั่นเองค่ะ การแทะคืออะไร การแทะก็คือการที่ใช้ฟันหน้าค่ะ กัดอาหารทีละน้อยๆนะคะ เล็มทีละน้อยๆให้อาหารเนี่ยมันหลุดออกมานะคะ ซึ่งสัตว์ที่ใช้การกินโดยการแทะเนี่ยก็จะเป็นสัตว์จำพวกเช่นกระรอก เม่น กระต่าย หรือว่าหนูนะคะ ต่อมา ข้อต่อมาเลยนะคะ เมื่อสุนัขได้กลิ่นอาหาร มันกระดิกหางแล้ววิ่งไปหาเจ้าของ จากข้อความที่ได้กล่าวข้างต้นนะคะ สุนัขใช้อวัยวะส่วนใดบ้าง นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อสุนัขได้กลิ่นอาหาร มันกระดิกหางและวิ่งไปหาเจ้าของ จากข้อความค่ะ สุนัขใช้อวัยวะส่วนใดบ้าง เรามาดูตัวเลือกกันก่อนเลย ตัวเลือกข้อที่1นะคะ สุนัขใช้จมูกและหาง หรือข้อที่2ค่ะ สุนัขใช้ขาและหาง หรือข้อที่3ค่ะ สุนัขใช้จมูกและขา นึกดูดีๆนะว่าอะไรเป็นอวัยวะ อีกครั้งนะคะ สุนัขได้กลิ่นอาหาร จึงกระดิกหางแล้ววิ่งไปหาเจ้าของ ตอบได้ยังคะเด็กๆว่าสุนัขใช้อวัยวะส่วนใดบ้าง เหมือนจะได้ยินคำตอบแล้ว มีคนตอบผิดด้วย อะไรเอ่ย สุนัขใช้อวัยวะใดคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อนี้ค่ะ สุนัขใช้จากข้อความนะคะ สุนัขใช้อวัยวะก็คือจมูกค่ะ แล้วก็ขา สุนัขใช้จมูกในการดมกลิ่น แล้วก็ใช้ขาในการวิ่งหรือเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ส่วนหางไม่ใช่อวัยวะนะคะ แต่เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบของสัตว์บางชนิดนะคะ ก็อย่างเช่นสุนัขนี่เอง สัตว์ที่นักเรียนรู้จักแต่ละชนิดนะคะ มีลักษณะใดที่เหมือนกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปลองทำกิจกรรมตามล่าหาความแตกต่างกันนะคะ แต่กิจกรรมนี้นักเรียนจะต้องใช้การสังเกตให้ดีๆเลยนะคะ แล้วนักเรียนลองตอบคำถามครูนะคะ ว่าลักษณะของสัตว์เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ จากภาพนักเรียนคิดว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันคะ เฉลยนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือขานั่นเองค่ะ สัตว์บางชนิดมี2ขา บางชนิดมี4ขา แล้วก็บางชนิดก็ไม่มีขาค่ะ แล้วก็มีเขาต่างกัน สัตว์บางชนิดมีเขา สัตว์บางชนิดไม่มีเขานะคะ แล้วก็ปีกต่างกันค่ะ สัตว์บางชนิด มีปีก อย่างนี้ตัวนี้มีปีกนะคะ ส่วนตัวที่เหลือไม่มีปีก ทีนี้นักเรียนลองใช้การสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกัน เห็นไหมเอ่ย อยู่ตรงนี้ไงคะ เห็นไหมคะว่าสัตว์ทุกชนิดเนี่ย ทุกชนิดจะมีหางนะคะ นักเรียนลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าครูทรายเนี่ยจะจับให้นกแก้วนะคะ ที่ไม่มีเขามาอยู่กลุ่มที่1 แล้วก็จัดให้กวางที่มันมีเขาเนี่ยอยู่กลุ่มที่2นะคะ เราก็จะได้สัตว์2กลุ่มที่มีเขาแล้วก็ไม่มีเขานะคะ สัตว์ในโลกนี้มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษานะคะ นักวิทยาศาสตร์จึงมีการจัดกลุ่มของสัตว์ค่ะ เราเรียกการจัดกลุ่มของสัตว์นะคะ เรียกว่าการจัดจำแนกนะคะ ซึ่งเราก็สามารถนำโครงสร้างภายนอกของสัตว์เนี่ยมาใช้ในการจัดกลุ่มได้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าสัตว์เนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกัน ก็จะถูกจัดให้อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ โดยสิ่งที่เรานำมาใช้ในการจัดกลุ่มนะคะ เราจะเรียกว่าเกณฑ์ค่ะนักเรียน อย่างเช่นกลุ่มนี้นะคะ นกแก้วไม่มีเขา ส่วนกวางมีเขา เกณฑ์ที่ใช้ก็คือเขานั่นเองค่ะ เป็นการทบทวนให้เข้าใจมากขึ้น นักเรียนลองมาทายกันสิคะว่า สัตว์ที่คุณครูกำหนดให้เนี่ยใช้เกณฑ์อะไรในการจัดจำแนก ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ จากภาพที่กำหนดให้นักเรียนลองบอกครูทรายสิคะว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการจัดกลุ่ม เฉลยนะคะ ใช้เกณฑ์ขาในการจัดกลุ่มค่ะ โดยกลุ่มที่1นะคะ จะเป็นสัตว์ที่ไม่มีขา แล้วก็กลุ่มที่2จะเป็นสัตว์ที่มีขาค่ะ ต่อมา ภาพนี้ใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งกลุ่มคะเด็กๆ ตอบได้ไหมเอ่ย ตอบได้ไหมเอ่ย เฉลยนะคะ เกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งกลุ่มก็คือ ปีกค่ะนักเรียน โดยกลุ่มที่1จะเป็นสัตว์ที่มีปีก ส่วนกลุ่มที่2เป็นสัตว์ที่ไม่มีปีกค่ะ
ต่อมาเลยแล้วกันสำหรับภาพนี้นะคะ นักเรียนตอบได้ไหมว่าใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกสัตว์คะเฉลยนะคะ เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดจำแนกก็คือเขานั่นเองค่ะ แล้วข้อนี้ล่ะคะ ใช้เกณฑ์อะไรในการจัดจำแนกคะเด็กๆ ติ๊กตัก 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 เอ๊ะ ใช่เขาหรือเปล่านะ ไม่น่าใช่ เพราะกลุ่มที่มีสัตว์ที่มีเขาเนี่ย มันมีเพียงแค่2ตัว อีก2ตัวไม่มีเขา เขาจึงไม่น่าใช่เกณฑ์ในการจัดจำแนกนะคะ หางหรือเปล่านะ เอ๊ะ แต่ม้าน้ำก็มีหางนะคะ เพราะฉะนั้นหางไม่น่าจะใช่เกณฑ์ ได้ไหมคะเด็กๆ การจัดจำแนกของภาพนี้นะคะ เราจะไม่ใช้โครงสร้างของสัตว์เป็นเกณฑ์ค่ะ แต่เราจะใช้ที่อยู่อาศัยเป็นเกณฑ์ค่ะเด็กๆ ซึ่งกลุ่มที่1นะคะ จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ หรือเราเรียกว่าสัตว์น้ำ ส่วนกลุ่มที่2ค่ะ จะเป็นสัตว์ที่อยู่บนบก หรือเราเรียกว่าสัตว์บกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่ใช้ก็คือที่อยู่อาศัยค่ะเด็กๆ เราย้อนกลับมาที่ข้อนี้นะคะ ถ้าใครจำได้ คุณครูเคยนำคำถามข้อนี้มาถามนักเรียนแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ในวันนี้เราเรียนเรื่องการจัดกลุ่มแล้ว เด็กๆลองช่วยกันคิดและตอบคำถามข้อนี้ให้ครูทรายหน่อยนะคะ คำถามถามว่าถ้าเราจะจัดกลุ่มสัตว์ทั้ง3ชนิดให้อยู่กลุ่มเดียวกัน เราควรจะจัดให้สัตว์ทั้ง3ชนิดเนี้ยอยู่กลุ่มใดคะ ตัวเลือกข้อที่1นะคะ จัดให้อยู่กลุ่มของสัตว์มีครีบ 2 จัดให้อยู่ของสัตว์ที่อยู่ในน้ำ หรือ 3 จัดให้อยู่ในสัตว์ที่มีขนาดเล็ก เด็กๆอย่าลืมนะคะ การที่สัตว์จะอยู่กลุ่มเดียวกันได้เนี่ย จะจัดให้อยู่กลุ่มเดียวกันได้เนี่ย สัตว์จะต้องมีลักษณะที่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้ไหมเอ่ย ตอบได้ไหมเอ่ย ตอบได้ไหมเอ่ย เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อที่2ค่ะ เราจะจัดกลุ่มของสัตว์ให้เป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำ หรือเราเรียกว่าสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะครูทรายก็ได้นำคลิปวิดีโอการสอนเกี่ยวกับเรื่องการจัดจำแนกของสัตว์มาให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้มีความเข้าใจมากขึ้น ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปศึกษาจากคลิปวิดีโอต่อจากนี้เลยค่ะ
การจำแนกสัตว์ตามโครงสร้าง สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน ในคราวที่แล้วน้องๆก็ได้รู้จักกับโครงสร้างภายนอกของสัตว์กันแล้ว น้องๆรู้ไหมครับว่าในโลกของเรานั้นมีสัตว์มากมายหลายชนิด ดังนั้นเราจึงต้องมีการจำแนกสัตว์ตามโครงสร้างเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา สามารถจำแนกได้ดังนี้ 1. ขนาด 2. ขา 3. เขา 4. หาง 5. ขน
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เรามาเริ่มกันที่ขนาดนะครับ ให้น้องๆลองจำแนกภาพสัตว์เหล่านี้ออกจากกันเป็น3กลุ่มนะครับ เริ่มกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆแบ่งกลุ่มสัตว์ตามขนาดกันได้ไหมเอ่ย แล้วจะเหมือนหรือแตกต่างกับเพื่อนๆไหมนะ เอาล่ะครับพี่จะสรุปให้ฟังนะครับจากกิจกรรมที่ผ่านมาสรุปได้ว่าเราสามารถแบ่งขนาดของสัตว์ได้เป็น3กลุ่มดังนี้ 1. สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ตัวอย่างเช่นช้าง แรด วาฬ เราไม่เรียกว่าปลาวาฬนะครับ ต่อมากลุ่มที่2คือสัตว์ที่มีขนาดเล็กครับตัวอย่างเช่นปลา กระรอก กระต่ายเป็นต้นครับ
กลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่3คืออะไรนะ น้องๆทราบไหมครับ ใช่แล้วครับ กลุ่มที่3ก็คือ สัตว์ที่มีขนาดเล็กมากนั่นเอง ตัวอย่างเช่น มด
เห็บ และยุงครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เหนื่อยกันหรือยังครับ เรามาต่อกันที่ขาของสัตว์กันดีกว่า พี่จะมีกิจกรรมสนุกๆให้น้องทำกันครับ โดยให้น้องๆดูภาพสัตว์ต่างๆเหล่านี้ สังเกตจำนวนขาของมัน และบันทึก โดยการคลิกตัวเลขลงในตารางนะครับ ถ้าน้องๆเห็นไม่ชัด ก็คลิกที่รูปแว่นขยาย แล้วเอามาวาง เพื่อดูภาพที่ใหญ่ขึ้นได้ครับ
จบไปอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วนะครับน้องๆ เหล่านักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วสังเกตจำนวนขาของสัตว์ต่างๆได้ตรงกับเฉลยหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่ตรงทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะสัตว์ต่างๆที่เราต้องพบเจอในชีวิตประจำวันมีจำนวนขาแตกต่างกันไปมากมายเชียวแหละครับ มีทั้ง สัตว์ที่ไม่มีขา เช่น งู ไส้เดือน ปลา สัตว์ที่มีสองขา เช่น นก เป็ด ไก่ สัตว์ที่มีสี่ขา เช่น ม้า วัว เสือ สัตว์ที่มีหกขา เช่น ผึ้ง ยุง ตั๊กแตน สัตว์ที่มีแปดขา เช่น แมงมุม แมงป่อง ไร และสัตว์ที่มีขาเป็นจำนวนมาก เช่น กิ้งกือ ตะขาบ ที่มีขามากถึง 80-100 ขาเลยแหละครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆทราบไหมครับว่าสัตว์ที่ไม่มีขาก็สามารถเคลื่อนที่ได้โดยการใช้กล้ามเนื้อตามยาวหดตัวดึงส่วนท้ายของลำตัวเคลื่อนมาข้างหน้าไปไหนมาไหนได้เหมือนสัตว์ที่ไม่มีขาเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จบไป2ลักษณะของการจำแนกสัตว์แล้วนะครับคราวนี้เรามาดูกันสิครับว่าสัตว์ทั้งสองกลุ่มในตารางมีอะไรแตกต่างกันทำไมเราถึงจัดกลุ่มออกมาได้แบบนี้นะ เรามาดูการจำแนกสัตว์ตามโครงสร้างกันต่อนะครับเมื่อสักครู่น้องๆเห็นภาพสัตว์สองกลุ่มน้องๆคิดออกหรือยังครับว่าทั้งสองกลุ่มนั้นมีอะไรที่เห็นเด่นชัดว่าไม่เหมือนกันเอ่ย หูจมูกหรืออะไรนะ ใช่แล้วครับเราสามารถแบ่งสัตว์กลุ่มที่หนึ่งว่าเป็นสัตว์มีเขา น้องๆจะเห็นว่าสัตว์ในกลุ่มที่หนึ่งได้แก่กวางควายและแพะล้วนแล้วแต่มีเขาทั้งสิ้น ส่วนสัตว์ในกลุ่มที่2จัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีเขาครับ แต่ถ้าหากเราจะจำแนกสัตว์ในกลุ่มที่2ในอีกลักษณะหนึ่งคือใช้หางมาเป็นเกณฑ์ เจ้าหนู ม้าน้ำ และแมวนี้ พวกนี้ก็จะจัดว่าเป็นสัตว์มีหางครับ ดังนั้นหากเราใช้เขาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกสัตว์ทั้ง6ชนิดในตารางข้างต้นที่ถูกแบ่งเป็น2กลุ่มตามการจำแนกด้วยหางก็จะกลายเป็นกลุ่มเดียวกันในทันทีครับเพราะสัตว์ทั้งหมดนั้นมีหางเหมือนกันครับ มาถึงการจำแนกในลักษณะสุดท้ายคือการใช้ขนของสัตว์เป็นเกณฑ์แบ่งเป็นสัตว์ที่มีขนและไม่มีขนครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าการจัดจำแนกประเภทของสัตว์เนี่ยเราสามารถใช้เกณฑ์ในการจัดจำแนกได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ครูทรายก็ขอจบการสอนเกี่ยวกับการจัดจำแนกของประเภทสัตว์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ